ครับกลับมาอีกครั้งครับวันนี้ เดี๋ยวผมมาแนะนำที่บอกไว้คลิปที่แล้ว เกี่ยวกับ Amikin ว่าตัวไหนเหมาะกับหน้าที่ทำงานยังไงครับ จากที่ผมสังเกตมาจากที่เล่นแต่วันแรกนะ สำหรับตัวที่ปลูกเบอร์รี่เนี่ยผมแนะนำให้เป็นตัวนี้ครับ ก็คือตัวต้นไม้แต่พยายามหาจับพวก ค้อนสองก็ได้ครับ ตัวเนี้ยจะเก่งเรื่องเกี่ยวกับฟาร์มพวกเบอร์รี่พวกอะไรเงี้ยครับ เน้นไปทางเบอร์รี่เลยส่วนมากที่ผมเห็นนะ ที่เขาทำงาน ตัวนี้จะฟาร์มเบอร์รี่เก่งมาก ตัวนี้จะเน้นไปทางฟาร์มหญ้า แต่ผมไม่ค่อยเห็นมันทำงานอะจากที่ผมเอามาใช้อะนะ ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวที่ตัดต้นไม้แต่ถ้าให้ดีที่สุดผมแนะนำให้เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัดต้นไม้ดี แต่ตัวนี้ก็จะมีข้อดีว่าถ้าขึ้นขั้น2เนี่ยจะตัดไม้ 150% เลย ส่วนตัวนี้ใช้ในการฟาร์มแร่ตัวหินนะครับที่ทุกคนรู้จัก ตัวเนี้ยจะขุดพวกแร่ เหล็ก จะได้เยอะมากเลยครับ แร่เหล็ก ส่วนตัวธาตุไฟที่ผมแนะนำน่าจะเป็นตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นสายกลางคืนถ้าใครอยากเผาแร่ไวๆให้สลับเอาครับ มันจะมีตัวกลางคืนกับกลางวันตัวนี้น่าจะกลางวันใช่ เอมเบอร์นี่กลางวันส่วนเบสฮอร์นนี่ตอนกลางคืน ผมใช้2ตัวนี้สลับหมุนกันแต่ถ้าใครมี2ค้อนก็เอามาเลยครับ แล้วก็ความไวความเร็วในการเคลื่อนที่นี่มีส่วนเหมือนกันนะครับ เรื่องเวลามันทำงานหรืออะไรเงี้ย ส่วนตัวที่3ที่4ที่5แล้วบอก <laughs> ที่จะแนะนำอันนี้จะเป็นสายทำงานเลยคือคราฟของไวมากตัวนี้ ถ้าเราคราฟหญ้าหรืออะไรไว้ตัวนี้จะวิ่งเข้าไปคราฟให้เราทันทีเลย คือช่วยได้เยอะครับเรื่องคราฟนะ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำ น่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับเรื่องขุดต้นไม้อะนะตัวนี้ ช่วยได้ แต่ตัวนี้มันจะชอบสลับไปขุดหินด้วย หินกับไม้นะผมไม่เคยขาดเลยหินกับแร่เหล็กอะ โอเคครับวันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆจะลงให้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว ผมจะลงโคโลเซียมให้ดูครับว่า ทำยัง